แม่นมาดนอยายกะฟังเจ้าฟังเราผู้ฟังดอกเป่าฟังเจ้าฟังเราผู้ฟังดอกเป่ากันข้าพระเจ้ามีนามว่าสมพรข้าพระเจ้ามีนามว่าสมพรลำมีขืนมีลุงมีสูงมีต่ำเสียงต่ำกำเกียงเสียงดีบ่ลองฟังเบิ่งที่กันแม่เจ้าบ่เสือกินบ่เพื่อให้เขากำดำเหนียวผมสองคนสมพงพี่น้องไปอยากลองชิมสมบักนาวสีบ้านเออต้นกลางต้นมันที่สมกลางกันได้ทุกสัตว์วินาแก้วแนวดีเลือดแค่ตีเต็มตัวบ่ย้อนตัวบ่น้อยตัวของข่อยบักสมพรคนใหม่แม่เอ้ยแม่พ้นยังบ่ท่านใหญ่อายุเศร้าผา สืบเสื้อแต่ไรดีคือพอเพิ่นได้สั่งได้ก่อปั่นแจงพองพันพอสีจัดเป็นผู้สอนสอบยังกอมพอเร็วเร็วนี่เขากำมาพานำก็ได้กันเจ้าบ่ตัวได้เป็นผัวอภัติออบแดนได้เป็นผัวอภัติออบสิแดนผาดที่หลงแยกแดนท่าแป้งดึกคืนตีหลงเป็นกมลเปิ้นว่าอามเฮ็ดเขาท่ากันเจ้าได้เป็นผัวกันว่าหมอลำจะให้เอาโอแม่ลองเบิ่งคอยฟังเบิ่งไว้แน่เป็นหยังจังมาฟังอีแน่ที่จัดหากอดลำกาพอสีจันคนแต้มคนแต่งบ่แสดงภาคพื้นอีสานที่ที่สูงสมพรนี้บ่แม่นสมพรเท่ารุ่นเก่าเก่าเกิดตั้งแต่ดึกดับบาดบ่ทันสะสั่นสมพรจำละจับมากฎหมายสมพรจำละจับมากฎหมายข้าผู้ใดอยากได้เมื่อไหวเหตุแนวมามาแล้วบ่สมพรมาแล้วมาแล้วมาเอาแนวมันไว้มาเอาในมันหวานข้าผู้ใดขี่การบ่มีได้เหตุแนวมามาแล้วก็สมเลือสมสามมามาแล้วสมเลือสมสะสมราคากาจางสมสั่งแต่งบุตรยังเบิ่งเราดาบแก้วที่เด็ดไว้ตะฟังบทเม็ดฝากวงไว้เบาสมพรเท่าสมพรหลงป่าป้าละบ่แม่นผู้ข้าสมพรหน่อยถอยไปสมพรใดรุ่นไม่ไว้เรียนสมพรใดรุ่นไม่ไว้เรียนผากเวียนเรียนหลักสู่ตอนจบสั้นพอเอ้ยพอความไปฝันตอนนี้พอสีฉันปานก่อนปานกอดเลี้ยงลำก่อนเล็กเริ่มเสริมขึ้นไม่มาอยากเอ้ยอยากขอดับใจแม่ปากนาบ่าวสาวไทย สาวไทยหากินไปตามผู้ปากเพียนเรียนโดดบ่ทันโดนนานลำบ่ทันกินสินแบง กินแบงโบตาแดงปากเปืนอีสานที่ที่สูงเดาสีรงเฮืองงแสงสีเดาสีรงเฮืองงแสงสีปากตะปัดไม่ที่เดเดลูกปามยาเอ้ยยาคันลาดาเอาไว้ เอาไว้คือไหลตอนบานบอนคือสมพรผู้ขาไปที่กะขอกันไปที่กะขอกัน อ่ะ ฉะนั้นมื้อนี้แน่แน่แน่ <laughs> มือสิโยมอีกแล้วได้มือ เผลอบ่ได้มีแต่สิเศร้าอย่างเดียวเด้ มันนอนเจ้าจะมาไกลมันเด้ เออมันนอนมันนอนจะปลุกมันลุกขึ้นถ้ามันลุกขึ้นมาบัดหามันหิวมากนะว่ามันบ่สิได้กี่แค่ก็เสาไฟฟ้าเท่านั้นได้
เอามาลงหรอก
งัว บ่จังไดก็บ่ บ่แม่นธรรมดาแล้วสิปราบมวนมันเสร็จ <laughs> โอ้ยจะแม่นคักหลายแต่พอรับบ่ฮู้เฒ่าจังบายบายโลดจังน้อยข่อยก็เผาถิ่มแล้วนะ เออ เว้ยหาเอ้ยมันบายกับบายอีหลีต้น เอาไว้กับปลูกยางบ่ได้เพราะสองต้นดอก บาย ว้า บอกเล่นๆมันจะบายอีหลีต้น เออแต่เฉพาะเพิ่นอันแม่เฒ่าก็ลูกเขยไปสอนปลาสอนกุ้งอันลูกเขยนุ่งแพร่บ่นุ่งผ้าแต่ในปลาหำเฮ็ดอ่อนตอน แม่เฒ่าก็ไปนอนบ๊ายบายลูกเขยว่าแม่นับถือว่าแม่เฒ่าเด้ออย่ามาบายดูหลาย ก็ยังว่าแม่อ่อนซ้อนเป็นยัง <laughs> เออบายบ่ได้ก็ยังว่าแม่อ่อนซ้อนเป็นยังว่า โอ้สิแม่นเออซ้ำสิคือเจ้าเนี่ย โอ้ยกระสังมันเถอะเนาะอ่ะ พิจารณาบาทนี้คือยางอ่าหลานชายเนาะ นายทศพรแจ่มใสว่าตั้งตัวเนาะเพิ่นได้อุปสมบท อ่าสำหรับมื้อนี้รู้สึกว่ากตัญญู ลูกคุณ คุณพ่อนี่มีอยู่เศร้าเอ็ดเป็นยากาไว้ว่าจังสี่ต่อพี่น้อง